Dynamic นะครับ เป็นพลังของ dynamic เป็นการทำให้ มีพลังหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาครับ ในทางเข้าหมู่บ้าน นี่คือทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ที่ติดกับถนนใหญ่นะฮะ อันนี้คือก่อนเข้าบ้านนะครับ เราก็จะมี gate นะครับ เกต ที่ เป็นประตูทางเข้านะครับ สังเกตไหมครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับพวกเรานะครับ ในหัวข้อที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย และหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมต้องดูฮวงจุ้ย เราดูฮวงจุ้ยไปเพื่ออะไร และการดูฮวงจุ้ยจะช่วยอะไรเราได้บ้าง เอาแบบนี้นะครับ ผมจะพาพวกเรานะครับ ไปรู้จักกับแนวคิดทางฮวงจุ้ย และความสำคัญของการจัดบ้านให้ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ย เพื่อให้บ้านเป็นที่ที่มีพลังงานดีๆ ไหลเวียนอย่างราบรื่น ช่วยเสริมเรื่องของความสุข สุขภาพ และความสำเร็จในชีวิตของเราครับ ฮวงจุ้ยคือการจัดวางและปรับพลังงานในบ้านหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราให้สมดุลกับธรรมชาติ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าพลังชี่ ซึ่งพลังชี่นะครับเป็นพลังที่ไหลเวียนในบ้านนะฮะ ฮวงจุ้ยนะครับมีบทบาทในการจัดพลังนี้ให้ส่งผลดีต่อคนที่อยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ การเงินและความสัมพันธ์ของครอบครัวครับ มีคำถามหนึ่งนะครับที่หลายคนถามผมบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือถ้าเราไม่ได้ดูฮวงจุ้ยเนี่ยจะเป็นอะไรไหมนะฮะ จริงๆแล้วเราไม่ดูฮวงจุ้ยก็ได้นะครับ จากประสบการณ์ของผมเองนะฮะเจ้าบ้านที่มีดวงดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีความเก่งความเฮงอยู่แล้วนะฮะสามารถที่จะจัดบ้านได้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยในระดับ 80% เลยนะครับ ช่วงที่ดวงเขารุ่งโรจน์นะครับทำอะไรนะครับ ก็จะทำได้ถูกมากกว่าทำผิดนะฮะ แต่การดูฮวงจุ้ยนะครับจะช่วยให้เรานะครับสามารถปรับพื้นที่ให้พลังงานดีๆ เข้ามาเสริมดวง เสริมชีวิตให้ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เช่น การวางตำแหน่งของประตูนะครับ หน้าต่าง ตำแหน่งห้องนอน ห้องพระ ห้องทำงานนะครับ ตำแหน่งการวางเฟอร์นิเจอร์ สิ่งเหล่านี้นะครับสามารถช่วยให้พลังเนี่ยนะครับ ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับทำให้ชีวิตของเราสมดุลมากขึ้นนั่นเองครับ ครั้งนี้นะครับผมจะพาพวกเรานะครับไปดูฮวงจุ้ยในโครงการบ้านแห่งหนึ่งฮะ ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกๆนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้พวกเราเห็นภาพการดูฮวงจุ้ยกว้างๆนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากในหมู่บ้านนี้นะครับ ก็คือก่อนเข้าโครงการครับ จะมีการสร้างบ่อน้ำพุนะฮะอยู่ที่ทางเข้าออกในทางหลักฮวงจุ้ยนะครับ การมีน้ำที่อยู่ทางเข้าออก ซึ่งอยู่ในทิศทางที่ดีนะฮะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าน้ำนี่นะครับเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งครับ การมีบ่อน้ำนะครับ เปรียบเสมือนการที่มีพลังงานดีๆนะครับ เข้ามาในพื้นที่นะครับ จะช่วยครับทำให้เราเนี่ยมีโชคลาภ ซึ่งจะช่วยเสริมโชคลาภให้กับคนที่อยู่ในโครงการนั่นเองครับภายในโครงการนะครับยังมีสระน้ำนะครับอยู่ข้างๆนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะช่วยเสริมพลังเช่นกันครับ จากนั้นนะครับผมได้เข้าไปดูฮวงจุ้ยของบ้านหลังหนึ่งฮะซึ่งยังอยู่ในระหว่างการตกแต่งและสร้างเพิ่มเติมผมได้ใช้เข็มทิศนะครับเพื่อวัดองศาในการประเมินพลังงานภายในและภายนอกบ้านนะครับผลการประเมินนะครับพบว่ามีทั้งจุดที่ดีและก็จุดที่อาจจะต้องปรับแก้นะครับเรียกว่าจุดที่ดีก็ต้องเสริมจุดที่ด้อยก็ต้องแก้ไขนะครับ แต่โดยรวมนะครับถือว่าเป็นฮวงจุ้ยบ้านที่ดีครับทำให้เจ้าบ้านนะครับมั่นใจได้นะครับว่าการจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยจะช่วยเสริมพลังให้กับชีวิตครับ คำถามที่หลายคนสนใจนะครับก็คือการดูฮวงจุ้ยแล้วได้อะไรนะครับจริงๆแล้วนะครับการดูฮวงจุ้ยนะครับจะช่วยให้เรานะครับปรับพื้นที่ให้เหมาะสมกับพลังงานธรรมชาติครับ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงนะครับกับชีวิตของเรานะฮะ คืออย่างนี้ครับบ้านที่มีพลังดีๆนะครับจะช่วยเสริมคนที่อยู่ในบ้านนะครับทำให้คนที่อยู่ในบ้านรู้สึกสงบสุขนะครับผ่อนคลายนะฮะและส่งผลดีต่อสุขภาพทางกายและสุขภาพทางจิตใจด้วยครับ นอกจากนี้นะครับการดูฮวงจุ้ยนะครับยังช่วยในเรื่องของโชคลาภนะฮะและการงานนะครับเช่นการจัดโต๊ะทำงานนะครับให้หันหน้าไปทางทิศทางที่ดีนะครับหรือการเลือกตำแหน่ง ที่เหมาะสมกับดวงของเรานะฮะจะช่วยให้เรานะครับพักผ่อนได้อย่างเต็มที่นะฮะทำให้มีพลังในการทำงานนะครับมีพลังในการดำเนินชีวิตทำให้ชีวิตเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับฮวงจุ้ยนะครับยังช่วยในการปรับแก้จุดอ่อนนะครับของบ้านนะฮะเช่นการวางตำแหน่งของประตูหน้าต่างนะครับตำแหน่งที่พลังไหลเวียนได้ไม่ดีนะครับเราสามารถแก้ไขได้ง่ายๆนะครับเช่นการใช้ฉากกั้นนะครับหรือการปรับเปลี่ยนการจัดวางเฟอร์นิเจอร์บางส่วนนะครับเพื่อให้เกิดพลังงานที่ไหลเวียนดีขึ้นนั่นเองครับสรุปนะครับการดูฮวงจุ้ยนะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่มันเป็นการปรับพื้นที่ของบ้านนะครับให้เข้ากับพลังงานธรรมชาตินะฮะเพื่อเสริมสร้างชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ หากคุณกำลังจะสร้างบ้านใหม่นะฮะปรับปรุงบ้านนะครับหรือรู้สึกว่าบ้านของคุณเนี่ยไม่ค่อยสงบสุขนะฮะการดูฮวงจุ้ยนะก็เป็นทางเลือกที่ดีที่จะช่วยให้คุณนะครับพบสมดุลในการใช้ชีวิตนั่นเองครับถ้าพวกเรานะครับสนใจอยากปรับฮวงจุ้ยบ้านด้วยตนเองนะครับผมตั้งใจจะเปิดคอร์สสอนนะครับเป็นวิชาฮวงจุ้ยนะครับที่ได้เรียนมาและนำมาใช้จริงนะครับทั้งกับตัวเองและก็เพื่อนๆนะครับถ้าสนใจนะครับโปรดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ